อีฝากดวงไปอินเดียอีกกูเห็นแล้วกูขำ ฝากดวงไปอินเดีย สภาพประเทศถูลู่ถูกังแบบนั้นมึงยังจะฝากดวงกันไปอีกนะอยู่ประเทศไทยสบายๆจะเอาดวงไปไว้อินเดียสันดาน น้ำไฟก็ดับบ่อยขาดบ่อยประเทศไทยเนี่ยอุดมสมบูรณ์อู่ข้าวอู่น้ำมึงอยู่กันดีๆไม่พอจะเอาดวงไปฝากอินเดีย กูงง แต่ละอย่างที่พวกมึงคิดกันเนี่ยตรรกะโคตรไม่ได้แล้วมึงก็ไปเชื่อกันไอ้สันดาน อาหารการแดกก็ไม่น่าอุดมสมบูรณ์สักอย่างการขี้การเยี่ยวก็ลำบากลำบน อยู่ประเทศไทยดวงมึงอยู่ประเทศไทยดีๆไม่เอาถ้าเอาไปฝากอังกฤษกูจะไม่ว่าเลย เอาดวงไปฝากประเทศผู้ดีอังกฤษอย่างเงี้ยกูจะไม่ว่าสักคำมึงเอาดวงไปฝากอินเดียฝากประเทศที่มันดีกว่านี้ไม่ได้หรือไง ถ้าจะฝากมึงต้องฝากที่ประเทศที่เจริญกว่ามึงสิ มึงดันเอาไปฝากประเทศที่ต่ำกว่ามึง โอ้ยตายกูงง เอาไปฝากอเมริกาเอาไปฝากออสเตรเลียเอาไปฝาก อินโดนีเซียอะไรก็ว่ากันไปมึงเอาไปฝากอินเดีย โอ้ยตาย ดวงหลักร้อย อีสันดานอีกบาทเดียวหลักพัน แหมฝากดวงหลักร้อยกูงงมากเลยคนก็ไปเชื่อฝากดวงหลักร้อยราคาเท่าไหร่อาจารย์999 บาท หลักร้อยแบบใด บาทเดียวหลักพันไอ้สันดานแหมฝากดวงหลักร้อย นี่ไปอยู่กับยันโครมเลยจ้า เนี่ยอันเนี้ยสมควรกับการโดนยันโครมก็ให้ ควรยันโครมมากๆเลยหลักร้อยอีกบาทเดียวหลักพัน ก็โง่ปัญญาอ่อนไปฝากดวงกับมัน เนี่ยควรจะยันโครม กูบอกเลย ยันโครมเหมาะสุด ไม่มีอะไรเหมาะกว่ายันโครมอีกแล้ว โอ้ยตาย ฝากดวงหลักร้อย อีกบาทเดียวหลักพัน999 บาทตาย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 คนเชื่อเนี่ยกูแบบกูงงใครเอาดวงตัวเองไปฝากไว้ในหลอดแก้วนี่มึงฝากดวงหรือฝากอสุจิเนี่ย ฮะ ฝากไว้ในหลอดแก้ว นี่ประดุดฝากอะไรนะฝากลูกเขาเรียกอะไรฝากมดลูกเขาเรียกว่าฝากอะไรวะ เขาเรียกอะไรทำจิ๊บอะมึง เอาไว้ในหลอดแก้วเอาดวงไว้ในหลอดแก้ว กูนึกว่าไข่ผสมกับอสุจิ อยู่ในหลอดแก้วสันดาน กูว่าไม่ใช่มวลสารหรอกมวลน้ำ ไม่ใช่มวลสาร มวลน้ำ คัน ทำกิฟ เหมือนจะมีลูก กูงง ฝากดวงไว้ในหลอดแก้วกูเกิดมาไม่เคยเจอ หมอดูอ่ะมึงกูจะบอกให้เทคนิคมันนะ มันจะสร้างวิธี ทำให้มึงน่ะเชื่อ ด้วยวิธีการที่มึงไม่เคยผ่านพบมาก่อนในโลกนี้ อะไรก็ตามที่คนอื่นไม่ทำมามึงมันจะทำ เมื่อมันทำเสร็จปุ๊บ มันก็จะบอกว่าพิธีแบบเนี้ยใครก็ทำไม่ได้ ใช่ก็มันมีตังทำไงมึงมันรวย มันก็เอาไปทำ พอเวลามันทำแรกๆมันก็ลงทุน ตาหลังมันก็คืนทุนเพราะอะไรมึงเชื่อ มึงปัญญาอ่อนไปเชื่อมัน อีกหน่อยมึงจ่ายตังมันจากเมื่อก่อนมันเสียมันขาดทุนปัจจุบันมันก็คืนทุนอนาคตได้กำไร เรียงตามลำดับเลยมันเป็นวิธีการลงทุน แรกๆขาดทุนตาหลังคืนทุนตาหลังกำไร มึงดูเกมการตลาดมันไม่ออกหรอกกูนี่ดูออกเพราะกูเป็นมาก่อน นั่นแหละลักษณะของผู้วิเศษ แรกๆเขาต้องลงทุนให้มึงเชื่อ จะเสียเท่าไหร่จะยอมเท่าไหร่ทุ่มทุนสร้าง ให้มึงเชื่อให้มึงยอมทุกอย่างเพราะอะไรเขาทำทุกอย่างเพื่อให้มึงเนี่ยหลง ไหลได้ปลื้มในความสวยงามในความวิจิตรพิสดารในความใหญ่โต ยอมจ่ายเงินทุกบาท ตะหลังมามึงก็เริ่มซื้อของเขาเขาก็เริ่มคืนทุน ตะหลังมายิ่งจัดพิธียิ่งมีพิธีกรรมขายของยิ่งขายของเครื่องรางของขลังเท่าไหร่เขาก็ยิ่งได้ตังค์ได้ตังค์จากคืนทุนก็ตะหลังก็กลายเป็นได้กำไร เมื่อได้กำไรก็เอากำไรไปเสวยสุข เอากำไรไปใช้ชีวิตเอากำไรไปทำพิธีต่อยอดต่อท้ายจนได้เงินทองเข้ามา มันเป็นวิธีการหลอก เอาความเชื่อเพ้อเจ้อของมึง เอามาเป็นเหตุแห่งความร่ำรวยเงินทองของตนเอง แล้วการเป็นอาจารย์พิธีกรรมเหล่านี้มันดี ดวงไหมล่ะ มึงไปรื้อประวัติให้กูดูหน่อยมีตรงไหนฝากดวงกูขอดูหน่อย ขอ พระพุทธเจ้าให้มึงไปฝากดวงกี่โมง มึงอย่ามาแอบอ้างพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงสอนธรรมะถ้ามึงพาคนไปประเทศอินเดียแล้วไปฟังธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากูจะอนุโมทนาสาธุยกย่องเยินยอสรรเสริญ แต่นี่มึงปัญญาอ่อนเอาดวงไปฝากใคร แก้อะไรได้ เพ้อเจ้อ มึงยังมีหน้ามาเถียงกูอีกนะ อินเดียไม่ได้จนนะคะ GDP อันดับ 4 ของโลกจ้า กูไม่ได้พูดประเทศเขาจน กูเพ่ว่าประชากรเขาคุณภาพเขา คนจนมันเยอะกว่าคนรวย มึงก็ไปอยู่สิถ้า GDP มันสูงขนาดนั้นน่ะมึงไม่ไปย้ายประเทศไปสิ ย้ายดวงไปด้วยไปอย่าย้ายแต่ดวงย้ายตัวไปด้วย อยากอยู่มากนะมึงเราไปอยู่ให้กูดูหน่อย มันรวยกระจุกมันจนกระจายมันยิ่งกว่าประเทศเราอีก มีแต่ชนชั้นสูงเท่านั้นที่จะสามารถมีเงินมีทองรวยที่เหลือจนกันหมด ต่อให้เศรษฐกิจดีแค่ไหนแต่คุณภาพประชาชนใช้ไม่ได้ก็เรียกว่าไม่ดีจ้า เขาเอาดวงไปฝากเทพอินเดียไม่ได้เอาไปฝากประเทศอินเดีย แล้วเทพอินเดียไม่ได้อยู่ประเทศอินเดียเหรอ หรือว่าเทพอินเดียมาจากประเทศอื่นแต่มาอาศัยอยู่ในประเทศอินเดียอย่างมึงว่า หรือยังไง แล้วมันไม่ต้องเดินทางไปอินเดียเหรอ สุดท้ายก็ไปอินเดียอยู่ดีไม่ใช่เหรอแล้วทำไมเทพเทวาไปอยู่ประเทศแบบนั้นน่ะ ไปอยู่ประเทศเจริญเจริญไม่ได้หรือไงทำไมต้องมาอยู่ในประเทศไม่เจริญกูไม่เข้าใจ เกิดเป็นเทพทั้งทีสะสมบุญญาบารมีมาแต่ไปอยู่ในประเทศไม่เจริญ ไปอยู่ในประเทศลำบากลำบนไปอยู่ประเทศยากจนข้นแค้น แล้วก็ไม่สามารถช่วยอีกคนยากจนข้นแค้นให้เจริญได้ กูก็เลยเปลี่ยนฐานการผลิตงั้นกูมาช่วยเหลือคนประเทศอื่นแล้วกันประเทศกูเอาไม่ไหวแล้วคุมไม่อยู่ ความจนนี้ความลำบากนี้กูเอาไม่อยู่แล้วเดี๋ยวกูย้ายฐานการผลิตแล้วกันประเทศไทยเหมาะมากดูงมงายดีจังเลยว่าเดี๋ยวกูช่วยประเทศไทยแล้วกันให้มันเกิดความเจริญ สุดท้ายเจริญไหม ก็ไม่เจริญอยู่ดีเหมือนเดิม import เข้ามาแต่ก็ไม่ต่างกันจนเหมือนเดิม ไม่ต่าง ไม่ตื่น เหมือนเดิม กูงง มันต่างหาอะไรกันตรงไหน มึงจะฝากประเทศมึงจะฝากเทพมันจะฝากหาอะไรมันก็ฝากไว้ได้เท่านั้นแหละ เลิกงมงายก่อน กูรอดูเลยนะอีพวกหมอดูที่ด่ากูเอาไว้นะ เกลียดชังอาฆาตปามาสว่าร้ายกูไว้กูจะรอดู และโดยเฉพาะข่าวที่มีหลุดออกมาว่าลอลิง แล้วถ้าเป็นคนที่เขาพูดกัน กูจะนั่งหน้าตั้งหน้ากูจะนั่งอยู่แถวแรกเลย เพราะด่ากูไว้เยอะ ด่ากูแบบสาเสียเทเสียไว้เยอะมาก กูจะรอดูอยู่แถวหน้าสุดกูจะจองตั๋วที่แรก กูจะนั่งกินป๊อปคอร์น กูจะนั่งกินหมูทอดแดดเดียว จู้กับน้ำพริกอยู่แถวหน้า ตบท้ายด้วยของหวานด้วยผลไม้อบแห้งของกูเอง กูจะนั่งตั้งตารอ กูไม่ได้แค้นนะกูจะรอดู ว่าคนที่ด่ากูเนี่ยเพราะกูเคยพูดมึงจำได้ไหม กูจะสอนพวกมึงเสมอว่าอะไร จะด่าใครทำตัวเองให้ดี ถ้าไม่ดีอย่าไปด่าเขามันจะเข้าตัว เพราะฉะนั้นเขากล้าด่ากูสาเสียเทเสียสละแสดงว่าเขาต้องดีกว่ากู ถ้าเขามั่นใจจะด่าใครแสดงว่าเขาต้องมั่นใจว่าเขาทำได้แล้วเขาถึงกล้าด่าในสิ่งนั้นคนอื่นได้ ถ้าไม่ได้เวลามันย้อนไหลกลับ มันจะหนักหนาสาหัสมากนะ นี่แหละเขาเรียกว่าไม่ใช้โซฟีแบบมีปีก มาเลยไหลย้อนกลับได้ อันนี้กูไม่รู้นะว่าจริงหรือไม่จริงใช่หรือไม่ใช่และกูก็จะไม่ซ้ำเติมด้วย แต่กูก็ขอให้ไม่ใช่นะ เพราะกูก็เห็นว่าเขาก็เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่ง กูไม่อยากให้มันมีเรื่องอะไรแบบนี้ทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้น แต่ถ้ามันเป็นจริงตามนั้นก็เรียกว่า ก็ระวังให้ดีก็แล้วกัน ปามาสกลัวไว้ด่ากลัวไว้แบบสาเสียเทเสีย ค่อนแขวะดูถูกเหยียดหยามกูสารพัด ไปออกรายการมารายการหนึ่งก็ค่อนแขวะถึงกู รายการนั้นกูก็ไปมาก่อนหน้าเขา และตะหลังมาเขาก็ไปตามหลังกูแล้วก็ไปค่อนแขวะกูในรายการ พวกมึงก็รู้จักว่ารายการอะไร ไปพูดในรายการว่ามันจะตื่นอย่างนั้นตื่นอย่างนี้ ก็รอดูว่าตื่นจริงไหม เขาจะตื่นกันทั้งประเทศหรือเปล่าก็รอดูแล้วกันเนาะ กูก็อยากให้คนทั้งประเทศเนี่ยตื่น ว่าหมอดูเนี่ยมันไม่ได้มีเหตุผลอะไรในการที่พวกมึงจะไปดูเลย หมอดูมันไม่ได้มีคุณมีค่าอะไรต่อชีวิตพวกมึงเลยมันหลอกพวกมึงไปวันๆหนึ่ง หาตังค์กับพวกมึงให้พวกมึงดูดวงซื้อเครื่องรางของขลังสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทำพิธีหลอกมึงไปทำพิธีต่างประเทศ แล้วก็บอกว่าชีวิตจะดีขึ้นชีวิตจะร่ำรวยพวกมึงหลอกโดนหลอก ด่ากูกันไว้ฉ่ำก็รอดูแล้วกันไอ้พวกทิพย์ทั้งหลายไอ้พวกสื่อสารวิญญาณทั้งหลาย ไอ้พวกดูดวงพยากรณ์ทั้งหลาย กูก็จะรอดูเหตุการณ์ครั้งนี้จะกระทะกูจะบอกให้ว่ามันจะกระเทือนพวกมึงทุกคน แค่มีกูคนเดียวเนี่ยก็กระเทือนพอแล้วและยังมาเจอข่าวชั่วข่าวเสียข่าวข่าวมึงจะยิ่งกระเทือนกันหนักกว่าเดิม ก่อนหน้านี้เป็นพระตอนนี้ก็เป็นพวกมึงบ้างนะ